สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท่านแปลมาแววมาอีกแล้วมาอีกแล้ว พี่น้องมาอีกแล้ว
หน้าผากมึงโดนอะไรอะ
ต่อต่อยขอรับ
นานยังอะ
ผึ้งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
ผึ้งต่อยขอรับ
มันผึ้งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานหรือยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือผึ้ง
ต่อ
วันนี้เรามารับออเดอร์งานของ Grab Express จากหมู่บ้านพาทิโอ หมู่บ้านพาทิโอมันจะอยู่ ตรงนี้ อยู่ตรง เมืองทองธานี ข้างปั๊มน้ำมัน เป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าอยู่ใกล้แยกดาวใจก็ประมาณหมู่บ้านเดอะแพน เดอะแพนซิตี้ สมัยก่อนไม่มีครับ สมัยก่อนไม่มี ก็คนมีตังค์หน่อยนะที่จะอยู่หมู่บ้านนี้ก็จะแพงหน่อยนึง แพงหน่อยนึงหมู่บ้านเดอะแพน หมู่บ้านเป็นหลัง ใหญ่หลังใหญ่ พาริโอก็ อาจจะเป็นรองเดอะแพนหน่อยนึง ถ้าเปรียบเทียบกับ เกรด ระดับหน่อย พาริโอก็น่าจะ รองคนละสไตล์นะพูดง่ายๆแต่เดอะแพนก็อาจจะดูดีหน่อย อาจจะหรูหราหน่อย แต่ว่าก็ต้องแพ้คฤหาสน์เหมือนเดิมครับ เพราะว่าตรงติวานนท์มัน จะมีชื่อว่า หมู่บ้าน คฤหาสน์ตัวนั้น เข้าไปก็ หมู่บ้านอย่างน้อยหมู่บ้าน3 ชั้นตรงนั้นน่ะ แล้วก็ใหญ่ด้วย ผมว่านะหลังประมาณ10 ล้านขึ้นน่ะหมู่บ้านตรงนั้นคฤหาสน์นะ แต่นี่ก็ยังเด็กๆอยู่แถวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับหมู่บ้านตรงนั้นนะ ระดับแค่ชื่อทางเข้าก็รู้แล้ว ว่า คฤหาสน์ ว่ามันอลังการแค่ไหน ท่านแปรยศภูไทยก็ ไปมาหมดแล้ว ว่าคนจนอย่างผมเนี่ย ผมเข้ามาหมดแล้ว หมู่บ้านอะไร รวยๆ รวยแค่ไหน ผมไปมาหมด เพราะว่าผมคือใคร รู้ไหม ผมคือใคร ผมเป็นไรเดอร์ไง ผมเลยต้องไปส่งอาหาร ส่งของ ส่งให้ลูกบ้าน ผมเลยรู้จักไง ไม่ธรรมดา คนมันจะเกินนะ พี่น้อง เป็นได เป็นไดอะ ระดับหมู่บ้านคนรวยท่านแปรก็ไปมาหมดแล้ว เป็นได คนมันจะเกินหะเนาะ แม่นบ่ โอเคครับ คนมันจะเกินเนี่ย ธรรมดาที่ไหนอ่ะ รู้หมด หมู่บ้านไหน เมืองไหนที่มันดีๆ ท่านแปร ยศภูไทเขารู้หมด เพราะว่าเราก็ได้แค่เข้าไปส่งเสบียงอาหารเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากหรอก คนมันจะเกินหะเนาะ ขอขอบคุณครับ ท่านแปรรายงาน หน้าไม่หยุด มือโลก ขอบคุณครับ